สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลาก็มาส่งมอบรถสวยๆอีกหนึ่งลำนะครับนี่ลูกค้าแฟนเพจถือเงินสดมาจบให้เราอีกเช่นเคยโตโยต้าไฮลักซ์วิโก้แชมป์คันงามไป ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคำคำคุ้นคุ้นเด้อไปนี่นะครับเรียบร้อยอีกหนึ่งลำนะวิโก้แชมป์คันงามนะครับ เปิดอาลาดดากแมบแมบไปแล้วเด้อหุ่นมุ่งหน้าสู่สกลนครเรียบร้อยนะครับ <laughs> อ่านี่นะครับ นี่ก็เป็นการซื้อขายของเราแบบนี้นะครับขอบคุณลูกค้าแฟนเพจของเราทุกคนทุกท่านเลยที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับเดินทางมาซื้อรถกับเรานะจากทุกสารทิศทุกจังหวัดเลยนะครับเดินทางมาซื้อรถกับเราที่ขอนแก่นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการรถยนต์มือสองราคาถูกคุณภาพดีติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีรอทุกท่านอยู่ครับขอบคุณมากครับ